อ้าวบ่แพท
นี่ค่ะตื่นสมา ปล่อยงัวออกทงก็ได้
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มเด้อจ้า มื้อนี้มะนาวขออนุญาตมาเปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง เปิดคลิปให้สาวน้อยอยู่ทางบ้านประเทศลาว เพิ่นพาไปแบบชมบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ถนนนั่นอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็หมู่บ้านของเฮาเนาะ หมู่บ้านของมะนาวนั่นแหละจ้า แล้วก็เพิ่นสิแบบอยู่แบบกับธรรมชาติแบบบ้านๆ ในหมู่บ้านเฮาแหละจ้า เดี๋ยวสิให้อันสาวน้อยนาพาอันชมพาทัวร์เนาะจ้ะพี่น้อง ฝากไปรับชมรับฟังกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อจ้า ไปเบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง
บรรยากาศบ้านนอกนะคะพี่น้อง อากาศเย็นเย็นยามเช้าค่ะ น้ำหมอกลงแห้งๆ เลยค่ะ บ้านนอกบ้านนานะคะ บรรยากาศเวลา 6 โมงครึ่งนะคะพี่น้อง ออกมาเนี่ยมันสิวิดหมู่บ้านแล้วเนาะค่ะ มันก็จะเริ่มมีแดดแน่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง หมอกก็แห้งสิแห้งแล้วค่ะ ออกไปถนนติดทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีบ่ค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า โอ้ย ดังไฟฟิงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมาเที่ยวลาว มาเที่ยวลาวเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดี ลมหนาวหนาวพี่น้อง ตอนนี้อะ น้อยจับโทรศัพท์อยู่นี่ก็มือแข็งไปแล้วค่ะพี่น้อง มือแข็งปากแข็งไปแล้ว นี่ค่ะ พระอาทิตย์ส่องลงมานะ เห็นบ่คะ หนาวบ่หนาวบ่พี่น้อง หนาวสุดๆ เลยค่ะพี่น้อง ปากม่วงปากดำเบิดเลยค่ะพี่น้อง ลูกน้อยลูกไร้บ่นะคะ ตอนนี้ก็ 40 เลยค่ะ เกือบครึ่งแล้วเนาะ ห่างกัน พระอาทิตย์ส่องแสง มื้อนี้คือสิแดดจ้าคักจ้ะพี่น้องเอ้ย พอดีมื้อนี้น้อยก็สิเข้าในเมืองนะคะพี่น้อง ไปหาซื้อของอยู่ของกินมาใส่ตู้นอนนะคะเนาะ เพราะว่ายามนี้ของอยู่ของกินก็หายากเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็เริ่มแล้งเริ่มหยังแล้วเนาะค่ะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา คันสิมีก็มีแต่ขุดกินกะปูเนาะค่ะ กบเขียดก็อยากอึดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อากาศเย็นค่ะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะพี่น้อง โรงเรียน โรงเรียนบ้านยางสูงนะคะพี่น้อง เป็นจบชั้น ม.นะคะอยู่นี่ เมื่อก่อนหน่อยก็เที่ยวมาโรงเรียนม.อยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่เรียนให้แต่ม.1 ม.2แล้วค่ะพี่น้อง ความรู้ต่ำ ค่ะใกล้สิฮอดทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน พี่น้องค่ะ นอนอยู่แล้วค่ะ พอดีไปเบิ่งครูมานะคะเมื่อคืนนี้ก็ เพิ่นก็บ่ได้นอนเนาะค่ะเพิ่นก็ปวดขาปวดแข้งพยาธิเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ หนาวๆค่ะสิฮอดทางเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง รถบ่ค่อยมีหรอกค่ะบ้านนอกบ้านนาเฮายามมื้อเช้าเนาะค่ะช่วงเช้าๆนี่ก็จะบ่ค่อยมีรถ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดทางเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดทางเข้าบ้านแล้วจ้า นี่ก็ทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านของน้องเองเนาะ ก็จะ พัฒนาเจริญแหน่เนาะค่ะเพราะว่า ทางปูนเนาะค่ะทางลาดยางบ่แม่นทาง บ่เป็นทางขี้ดินแดงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวฮอดอันนี้ก็จะเป็นซอยใหญ่เนาะค่ะเดี๋ยวจะฮอดซอยเรือนน้อยอีหลีเดี๋ยวน้อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนประถมเด้อพี่น้อง โรงเรียนประถมบ้านห้วยบ้านของน้อยเองนะคะ บรรยากาศในหมู่บ้าน ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นเงียบๆ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดทางเข้าบ้านทางเข้าเรือน อ้าวบ่แพทย์ นี่แหละค่ะบ้านนอกบ้านนาเฮา ขี่เข้ามาก็จะมีคนดังไฟผิงคอกงัวเรือนน้อยล่ะค่ะฮอด เรือนแล้วมื้อนี้มาบ่ทันคุณแม่ใส่บาตรเด้อค่ะปกติจะมาทัน คุณแม่ใส่บาตรยามเช้านะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาฮ้องใส่หลานหน่อยตื่นแล้วบ่ หลานตื่นแล้วบ่ ไปโรงเรียนแล้วบ่ ลุกแล้วบ่ลุกแล้วบ่ บ้านเฮาบ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาอันนี้ก็จะเป็นเรือนน้อย <coughs> นี่ก็จะเป็นเรือนหลาน ไปปลุกหลานเลยเนาะพี่น้องหลานก็กินข้าวอยู่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งคุณแม่เฮ็ดหยังกินอยู่ในครัว เพื่อนก็มีแต่ขี้ไก่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ปัด ยามเช้ามายังทันได้ปัดเด้อค่ะ หัวหยุ่งหัวฟูพี่น้องเอ้ยระวัง ขับรถมาเนาะค่ะฮอดแล้วค่ะหนาวหนาวมือแข็งตีนเบิ่งพี่น้อง มือแข็งแข็งเบิดจ้ะ ระหว่างสองข้างทางอัน ระหว่างบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะ อากาศดีค่ะพี่น้อง หมอกลง ลมเย็นสบาย พี่น้องผู้ใดมักอากาศเย็นๆ นะแม่นเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะสวยอาจจะมีแดดเนาะค่ะ แดดอาจจะแรงนิดนึงเนาะค่ะ แดดอาจจะฮ้อนหรือแหมน้อยนึงเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาอยู่ในฮ่มนี่ ถึงมันสิแดดแต่มันก็เย็นเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีลมเนาะค่ะ ลมเย็นเลยล่ะค่ะ ยามนี้ ช่วงเช้าๆ นี่ ชาวบ้านปู่ย่าตายาย เด็กผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิลุกมาดังไฟผิงเนาะค่ะ คือเฮาเห็นเมื่อกี้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะดังไฟผิงให้ลูกให้หลานผิงก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิป้อนข้าวไปโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องมักอยู่บ่คะ บรรยากาศวิวอันบ้านสาวน้อย อันบ้านสาวมะนาวส้มเนาะค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องอันติชม เป็นกำลังใจให้ได้เด้อค่ะ ผู้ใดมักก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ มื้อหน้าน้อยสิพาไปเลาะถ่ายคลิปในหมู่บ้านนะคะ ว่าอันหมู่บ้านของน้อยนี่ บ้านเฮือนเพิ่นเป็นแนวใดเนาะค่ะ อยู่จั่งใด ช่วงเช้าช่วงแลงเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีเวลาน้อยก็สิไปถ่ายให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างพี่น้อง นี่ก็ตื่นมานี่ก็อยู่เฮือนปู่ แล้วก็ล้างถ้วยล้างบวง แต่งอยู่แต่งกินให้เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบ่สบายก็สิต้มข้าวต้มอิหยังไว้ แล้วก็น้อยก็สิมาบ้าน มาแล้วก็จะมาล้างครัวเช็ดถ้วยล้างบวงอยู่เฮือนน้อยเองอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามามื้อนี้สวยบ่พี่น้อง ก็หาก็ 7 โมงยังเนาะค่ะ แต่ว่าบ่พ้อคุณแม่นะคะ จักคุณแม่ไปไสนะคะ หรือว่าเพิ่นไปสวนแล้วบ่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจ้างคนไปสับหญ้าไฮ่ให้เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้จ้างไปอีก ได้ยินเสียงตักน้ำจวกๆ อยู่ห้องน้ำเด้อพี่น้อง เทื่อว่าอยู่ห้องน้ำบ่จักค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวน้อยก็สิอัปเดตให้เบิ่งดูๆ เด้อค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้น้อยแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ จะดีก็ให้แชร์ไปหน้าเฟซบุ๊กหรือว่าอะไรยังไงก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ กราบสวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง และก็ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องที่ว่าเปิดคลิปมากับพร้อมลมปุ๊บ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 นะคะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวอันคลิปเปิดให้มะนาวเพิ่นเป็นคนเปิดเด้อค่ะ เพราะว่าน้อยก็ลืมออกมา น้อยก็ฟ้าวนะคะ ยามสวยนะคะ เพราะว่าสวยแฮงก็สิแดดนะคะพี่น้อง ช่วงเช้าๆ นี่ก็สิหนาวนะคะพี่น้อง แล้วก็ขับรถออกมารถหลาย แล้วก็น้อยก็อยากออกมาแต่เช้านะคะ ค่ะพี่น้อง ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สองสาวลาวก็สิเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ แหละค่ะ